สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับหมอลิษาวันนี้ และเช่นเคยค่ะ วันนี้หมอก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันในส่วนของเทคนิคการจำชื่อกล้ามเนื้อนะคะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดถึงหลักในการตั้งชื่อกล้ามเนื้อกันไปแล้วนะคะ ว่ามันเกิดจากการนำคำที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติทั้งเจ็ดข้อมายำรวมกันนะคะซึ่งสิ่งหนึ่งเลยที่เราจำเป็นจะต้องมีความรู้ก็คือเราต้องรู้จักคำศัพท์พื้นฐานเกี่ยวกับคุณสมบัติทั้งเจ็ดข้อของกล้ามเนื้อนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของกล้ามเนื้อค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำศัพท์กลุ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับรูปร่างของกล้ามเนื้อ มีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันค่ะ นะคะ ศัพท์คำแรกคำนี้นะคะ Trapezius Trapezius นะคะ มันแปลว่าสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ถ้าเราดูกล้ามเนื้อมัดนี้ค่ะ เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็ทอดตัวยาวลงไปจนถึงบริเวณกลางหลังของเรานะคะ สองข้างเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซ้ายจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ขวาเป็นรูปสามเหลี่ยมเมื่อสองข้างเนี่ยมาประกบกันนะคะ ก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมพอดีนะคะ ก็เป็นที่ไปที่มาของชื่อมันนะคะ Trapezius ค่ะ แปลว่าสี่เหลี่ยมคางหมู ต่อมานะคะ ศัพท์คำนี้ค่ะ Rhomboidius Rhomboidius จะแปลว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน กล้ามเนื้อมัดแรกค่ะ จะมีชื่อว่า Rhomboidius major นะคะ มัดที่สองจะมีชื่อว่า Rhomboidius minor ค่ะ คำว่า major ที่ต่อท้ายตรงนี้นะคะ เป็นคำที่ใช้บอกขนาดนะคะ major จะแปลว่าใหญ่ ส่วน minor จะแปลว่าเล็กนะคะ ดังนั้น Rhomboidius major ก็หมายถึงกล้ามเนื้อสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีขนาดใหญ่ ส่วน Rhomboidius minor ก็จะแปลว่ากล้ามเนื้อสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีขนาดเล็กนะคะ เรามาดูศัพท์คำถัดมาค่ะ deltoie ค่ะ deltoie คำนี้นะคะ มันจะมีรากศัพท์มาจากคำว่าเดลต้าซึ่งแปลว่าสามเหลี่ยมนะคะ กล้ามเนื้อมัดนี้ถ้าเราดูเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งรูปร่างของมันก็เป็นที่มาของชื่อนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ Orbicularis Orbicularis จะแปลว่าวงกลมนะคะ กล้ามเนื้อที่มีรูปร่างเป็นวงกลม มัดแรกนะคะ Orbicularis oculi นะคะ oculi ตัวนี้ค่ะเป็นคำที่บอกตำแหน่งนะคะ ดังนั้น Orbicularis oculi ก็หมายถึงกล้ามเนื้อที่มีรูปร่างเป็นวงกลมอยู่บริเวณรอบดวงตา กล้ามเนื้อมัดถัดมานะคะ Orbicularis oris ค่ะ oris ตรงนี้ค่ะ แปลว่าปากนะคะ ดังนั้น Orbicularis oris ก็หมายถึงกล้ามเนื้อที่มีรูปร่างเป็นวงกลมอยู่บริเวณปาก นะคะ ถ้าเราเจอศัพท์คำนี้ค่ะ ก็หมายถึงว่ามีรูปร่างเป็นวงกลมนะคะ Orbicularis โอเคค่ะ เมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับรูปร่าง ต่อมานะคะ กลุ่มคำศัพท์ที่สองก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งของกล้ามเนื้อค่ะ มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันค่ะ นะคะ ศัพท์คำแรกก็คือ brachii นะคะ ซึ่งแปลว่าแขน ยกตัวอย่างกล้ามเนื้อมัดนี้ค่ะ มีชื่อว่า brachialis นะคะ คำว่า brachialis เนี่ยมันก็มีรากศัพท์มาจาก brachii นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณแขนของเรานะคะ ยกตัวอย่างกล้ามเนื้อมัดที่สองค่ะ มีชื่อว่า bicep brachii ค่ะ bicep ค่ะ นะคะ bi เนี่ยแปลว่าสอง cep แปลว่าหัวนะคะ กล้ามเนื้อสองหัว brachii ก็คือแขนค่ะ กล้ามเนื้อสองหัวที่อยู่บริเวณแขนก็คือกล้ามเนื้อมัดนี้นั่นเองนะคะ มาดูกันต่อค่ะ คำศัพท์คำนี้ค่ะ pectoralis ค่ะ มันจะแปลว่าอก ยกตัวอย่างกล้ามเนื้อ pectoralis major และ pectoralis minor นะคะ คำว่า major และ minor ตรงนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่บอกขนาดนะคะ major แปลว่าใหญ่ minor แปลว่าเล็กนะคะ pectoralis major จึงแปลว่ากล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณอกที่มีขนาดใหญ่ ส่วน pectoralis minor ก็แปลว่ากล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณอกที่มีขนาดเล็กนะคะ ศัพท์คำนี้ค่ะ abdominal ค่ะ มันแปลว่าท้อง ถ้าเราเจอคำศัพท์คำนี้นะคะ abdominal abdominis เนี่ยก็ให้เข้าใจว่ามันอยู่บริเวณท้องของเรานะคะ ยกตัวอย่างกล้ามเนื้อมัดนี้ค่ะ external abdominal oblique external นะคะ มันจะแปลว่าอยู่ด้านนอก abdominal ก็คืออยู่บริเวณท้องนะคะ oblique เป็นคำศัพท์ที่บอกการวางตัวนะคะ ว่ากล้ามเนื้อมัดนี้เนี่ยวางตัวอยู่ในแนวเฉียงนะคะ ดังนั้นค่ะ external abdominal oblique จึงแปลว่ากล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณท้องด้านนอกนะคะ external คือนอก ซึ่งวางตัวในแนวเฉียงนะคะ โอเคค่ะ มัดถัดมานะคะ internal abdominal oblique ค่ะ คำว่า internal นะคะ จะเป็นคำที่ตรงกันข้ามกับคำว่า external นะคะ external แปลว่านอก ดังนั้น internal จึงแปลว่าด้านในนะคะ ดังนั้น internal abdominal oblique จึงหมายความว่ากล้ามเนื้อบริเวณท้องที่อยู่ด้านใน ซึ่งวางตัวอยู่ในแนวเฉียงนะคะ ต่อมาค่ะ ศัพท์คำนี้ค่ะ intercostal inter เนี่ยมันแปลว่าระหว่าง ส่วนคำว่า costal เนี่ยมันแปลว่าซี่โครงนะคะ intercostal จึงหมายความว่าอยู่ระหว่างซี่โครงนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ กล้ามเนื้อมัดนี้มีชื่อว่า internal intercostal เราเจอศัพท์คำนี้อีกแล้วค่ะ internal ค่ะ internal มันแปลว่าด้านในนะคะ ดังนั้น internal intercostal เนี่ยก็หมายถึงกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างซี่โครงด้านในนะคะ มัดถัดมานะคะ external intercostal ค่ะ เจอคำศัพท์คำนี้อีกแล้วเหมือนกันค่ะ external แปลว่าด้านนอกนะคะ ดังนั้น external intercostal จึงหมายถึงกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างซี่โครงด้านนอกนั่นเองค่ะ คำศัพท์คำถัดมานะคะ gluteus ค่ะ คำนี้มันจะแปลว่าก้นนะคะ ยกตัวอย่างกล้ามเนื้อมัดนี้ gluteus maximus ค่ะ maximus คำนี้เป็นคำที่บอกขนาดนะคะว่าเป็นมัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ดังนั้น gluteus maximus จึงหมายถึงกล้ามเนื้อก้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ มัดถัดมาค่ะ gluteus medius medius เนี่ยเป็นคำที่บอกขนาดนะคะว่ามีขนาดกลางนะคะ ดังนั้น gluteus medius จึงหมายความว่ากล้ามเนื้อก้นที่มีขนาดกลางนะคะ ต่อมาค่ะ มัดสุดท้ายตรงนี้ gluteus minimus คำว่า minimus นะคะ เป็นคำบอกขนาดเหมือนกันค่ะ แปลว่าขนาดเล็กที่สุดนะคะ ดังนั้น gluteus minimus จึงหมายความว่ากล้ามเนื้อก้นที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ คำศัพท์คำถัดมานะคะที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งก็คือ femoris ค่ะ femoris เนี่ยมันมาจากคำว่า femur femur จะแปลว่ากระดูกต้นขานะคะ ดังนั้นถ้าเราเห็นนะคะว่ากล้ามเนื้อมัดไหนเนี่ยมีคำศัพท์ว่า femoris เนี่ยให้รู้ไว้นะคะว่ามันอยู่ตรงบริเวณต้นขาของเราค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ กล้ามเนื้อมัดนี้ rectus femoris คำว่า rectus เป็นคำที่ใช้ในการบอกการวางตัวของกล้ามเนื้อค่ะ rectus แปลว่าวางตัวอยู่ในแนวตรง วางตัวอยู่ในแนวดิ่งนะคะ ถ้าเราเห็นกล้ามเนื้อมัดนี้ก็คือมันวางตัวอยู่ตรงๆใช่ไหมคะ rectus femoris จึงหมายถึงกล้ามเนื้อที่วางตัวอยู่ในแนวตรงอยู่บริเวณต้นขานั่นเองค่ะ ตัวอย่างมัดถัดมานะคะ bicep femoris เราเจอศัพท์คำนี้อีกแล้วค่ะ bicep bi แปลว่าสอง cep แปลว่าหัวนะคะ กล้ามเนื้อสองหัวที่อยู่บริเวณต้นขา ก็คือกล้ามเนื้อมัดนี้นั่นเองค่ะ เรียบร้อยกันไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่ง ต่อมาเราจะมาดูกันต่อในส่วนของกลุ่มคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับจุดเกาะ กล้ามเนื้อมัดนี้เนี่ยมีชื่อว่า sternocleidomastoid ชื่อของมันก็มีที่ไปที่มาจากจุดที่มันเกาะนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันเกาะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือจุดเกาะต้นของมัน ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยจุดเกาะต้นของมันจะมีสองที่ก็คือตรงนี้จุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ที่มันเกาะอยู่ก็คือเป็นส่วนของกระดูก sternum หรือว่ากระดูกอกนะคะ sternum ส่วนหัวตรงนี้นะคะ มันจะเกาะอยู่กับกระดูกไหปลาร้า หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า clavicle นะคะ ชื่อของมันนะคะ sterno sterno ตรงนี้ก็มาจากคำว่า sternum นะคะ ก็คือหัวที่มันเกาะอยู่ cleido ก็คือมาจากคำว่า clavicle นั่นเองค่ะ ก็คือหัวที่มันเกาะอยู่ mastoid ตรงนี้ค่ะ มาจากจุดเกาะปลายนะคะ ตรงนี้มันจะเกาะอยู่บริเวณท้ายทอยค่ะ ซึ่งเรียกว่า mastoid process นะคะ ดังนั้นนะคะ ที่มาของชื่อกล้ามเนื้อมัดนี้ก็มาจากจุดที่มันเกาะอยู่ค่ะ sternocleidomastoid กล้ามเนื้อที่เกาะอยู่ที่กระดูก sternum กระดูก clavicle และ mastoid process นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างอีกมัดหนึ่งนะคะ iliacus มัดนี้นะคะ มันก็จะเกาะอยู่กับกระดูก ilium นะคะ ตรงนี้คือกระดูก ilium นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อกล้ามเนื้อมัดนี้ว่า iliacus นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ทำความรู้จักไปกับกลุ่มคำศัพท์นะคะ สามกลุ่มด้วยกันก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับรูปร่าง ตำแหน่ง แล้วก็จุดเกาะนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ในตอนถัดไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ทิศทางการวางตัวขนาด แล้วก็จำนวนหัวกันนะคะ แต่ก่อนที่จะจากไปนะคะ หมออยากรู้ว่าที่หมอสอนไปเนี่ยทุกคนเข้าใจกันหรือเปล่านะคะ ช่วยหมอหน่อยนะคะ ถ้าใครเข้าใจเนี่ยช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาว่า เก้าเก้าเก้า นะคะ เลขเก้าสามตัว ช่วยพิมพ์มาในคอมเมนต์ให้หมอหน่อยนะคะ หมอจะได้รู้ว่าที่สอนไปเนี่ยคนเข้าใจหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ